มาพบเลยแฟนคนละฝาครับเชิญ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เหมือนมาก
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเธอ
เหมือนมากอุ้ยพี่ไฟที่ปาก
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ด้วย
เหมือนมาก
อุ้ยมีไฟเหมือนเลยอ่ะไฟที่คอค่ะ
จริงเหรอ
เหมือนมากค่ะ
เหมือนนะเออ
เหมือนแม้กระทั่งโคนผม
ยิ้มยิ้มเหมือนนะ
เหมือนไข่ปลาร้ายังเหมือนเลยดูสิ
เออ
เออเหมือนจริงเหมือนจริงเหมือน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เอ็มนะคะ สวัสดีพี่ท็อป แล้วก็พี่บูม พี่พีพีด้วยค่ะ
สวัสดีค่
เขาเรียก
เขาสวัสดี
ะ
พี่พี่พี
พี่บูมด้วยนะสวัสดี
พี่ทุกคนเลยเรียก
อ่ะ
พี่บูมนะ
พี่ทุกคนเลย
ถ้าเจอกันเนี่ยใครไหว้ใคร
แม่ หนูก็ต้องกราบแม่อยู่แล้ว
โอ้ยโอ้ยไม่ว่าพี่บูมโตกับหนูเหรอ
โตกว่าเยอะเลยค่ะ
โตกันเยอะโตกันเยอะโตกว่าเยอะ
โตกว่าเยอะเลย
โตกันใช่เขาโตกว่าเยอะบูม
โชคโชคดีนะหนูยังไหว้พี่เอ็ม
ไอ้นี่นี่
โชคดีนะไอเอ็มยังไหว
หนูอยากเล่นละครเป็นลูกพี่ท็อปจรณ
เหรออยากเล่นละครเป็นลูกพี่ท็อปจรณทำไมอ่ะ
เป็นลูก พี่เท่าเลย
หนูอยากได้พ่อคมๆเข้มๆ
เอาอยากได้พ่อคมเข้มไหนพ่อคมเข้ม
ให้พี่เอ็มเป็นปู่ค่ะ
ให้พี่เป็นปู่เฮ้ย
ใครได้เป็นปู่พี่เอ็มมาเหรอ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว แกเป็นใคร โดนแน่เดี๋ยวออกมาโดนแน่
รอยยิ้มไม่เหมือน
ก็เหมือนนะ อุ้ยแล้วเขาทำหน้าน้ำตา
โอ้ยอ๋ออ๋อเป็นไงเป็นไง
โอ้น่ารักจังเลย
เออ
น่าโกรธ
เออ
แต่ เขาทำเล็บ
เออเขาทำเล็บสีชมพูอ่ะ
แอบเห็น เล็บยาว
เหมือนไหมเหมือนไหม
ชอบใครที่สุดในนี้คะ
ชอบพี่โอมค่ะ
ชอบพี่โอมเหรอ
โอ้ยพูดถึงเราแล้ว
ชอบพี่โอมเหรอคะ
หนูอาบน้ำก่อนนอนนะคะ
หนูอาบน้ำก่อนนอนนะคะ
หนูอาบน้ำก่อนนอนค่ะพี่คะ
ป่าขา
ขา
พี่พีเขามองหน้าหนูไม่หยุดเลยค่ะ
ทำไมอะพี่พี่
หนูอยากรู้ไงว่าเขาคือใครมันเหมือนมากอ่ะ
เบ้าหน้าเราดีเหมือนกันนี่คะพี่
โอ้ เรียกพี่ด้วยเหรอ
พี่
พี่เป็นพี่เหรอ
เรียกพี่ด้วยเออเรียกพี่พี่พี่ด้วยนะเออไม่รู้นะ ชอบไหมชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบเลยใช่ไหม หน้าหนูจริงๆกับหน้าพีพีใครสวยกว่ากัน
หน้าพี่พีพีสิคะ
หน้าพี่พีพีหน้าพี่พีพี
มีกระตุก
มีกระจกด้วย
ลักษณะเหมือนจริงๆแล้วจะตอบตัวเองเหมือนกันว่าหนูก็สวยเหมือนกันนะคะ
จริงเหรอ
จะตอบตัวเองก็คือ
ไม่แต่ แต่จริงๆแล้วหนูหนูหนูต้องเป็นคนหุ่นดีใช่ไหมเนี่ย
หุ่นดีค่ะลุง
ไม่อยากคุยตอนเรียกลุงเลย แฝดเห็นบอกว่ามีเรื่องพีพีจะเล่าด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ พี่พีพีเขามีพี่ชาย
โอ้โอ้โอ้
แล้วพี่ชายเขาเรียนเทควันโด
โอ้จ้าโอ้เล่นกีฬาเหรอเป็นนักเทควันโดอะไรเงี้ยชอบต่อสู้อย่างเงี้ยเหรอลูก
แล้วเขาก็ไปโม้กับเพื่อนค่ะ
ไปโม้ไปโม้กับเพื่อน ว่าพี่เป็นนักเทควันโดอย่างนี้เหรอ
ใช่ว่าพี่เขาสอนเขาด้วยมือเขาเอง
นั่นนั่น
มันไม่มีมูลความจริงเพื่อนก็เลยไม่เชื่อค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเพื่อนไม่เชื่อ
อ้าว
เขาก็ต้องแสดงศักยภาพใส่ไปเลยหมัดหนึ่ง
โอ้โห
จริงเปล่า
จริงป่ะเนี่ยจริงป่ะเนี่ย
จริงเหรอ
โห
เดี๋ยวก่อนนะตอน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 นั้นตอนนั้นเท่าไหร่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ลูก
ไม่โหดขนาดนี้อะพี่พี
หมัดคือหนูไปเอาจากเออสุนัขที่บ้านแล้วหนูก็หยิบมาแล้วหนูอ๋อ
ไม่ใช่หมัดอย่างนั้นไม่ใช่หมัดอย่างนั้นสิไม่ใช่หมัดอย่างนั้น
โห
เอาคนละหมัด
เอ้ย
เอาอีกแล้ว
แขก
เอาอีกแล้ว
พอๆกับ
บอกแล้ว
มงนี้แม่พอๆกับแม่เป็นแขกเลย
เออ
หมัดหนึ่งตอนนั้นอายุเท่าไหร่ลูก
อนุบาลสองค่ะ
อนุบาลสอง
อนุบาลสอง
เลือดไหลฟันหลุดค่ะ
โอ้ เฮ้ยจริงปะเนี่ย
โอ้โห
อุ้ย
โดนเรียกผู้ปกครองเลยค่ะ
อ้าว
จริงเหรอ
เพื่อนหลับป่ะเพื่อนหลับ
ทำไมเราโหดขนาดนี้
เหมือนพี่ชายหนูสอนเทควันโดแบบเนี่ยเวลาต่อยน้ำต่อยแบบนี้แบบนี้ให้มันแรงๆห่างจากหนูสี่ปีค่ะอ่ะประมาณปสามพี่ไปเรียนเทควันโดมา
พี่ พี่อยู่ชั้นอะไร ปสาม โถพ่อคุณ
แบบ กำลังอวดเลยค่ะทำนู่นทำ
อ๋ออ๋อ
อ่
นี่
อ๋อ
า
ทีนี้หนูก็เลยไปโม้ให้เพื่อนว่าแบบเนี่ยพี่ชายสอนมาเวลาต่อยต้องต่อยแบบนี้มันถึงจะแรงนู่นนี่นั่น
เพื่อน
เพื่อนเป็นผู้ชายเพื่อนบอก
อ๋อ
ไหนแรงแค่ไหนเดี๋ยวลองต่อยดูดิ
แน่จริงต่อยเราเลยดิปัง
ป้า
มันเล่า
เงี้ยเงี้ยเหรอเงี้ยเหรอ
อย่างนั้นเลย
ยังไงเลย
คือฟันเพื่อนน่าจะกำลังจะโยกอยู่แล้วแหละตอนนั้นน่ะแล้วมันเหมือนแบบคือโอ้โหแรงหนูอนุบาลสองจะไปต่อยฟันหลุดมันก็ยังไงอยู่ไหมคะ
ฟ้องครู โอ้เหรอ แต่เขาเสียเลือดนะ
ให้ ให้เอ่อพ่อท็อปเป็นนักเรียนคนนั้นได้ไหมคะ
โอ้พ่อท็อป
พ่อท็อป
พ่อท็อปอยากให้พ่อท็อปเป็นนักเรียนคนนั้น
พ่อท็อป
คือตอนนั้นน่ะเขาอนุบาลสองใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพ่อตอนนี้หลุดแล้วหลุดเลย
ทำไมฮะ เออใช่ อ๋อ
ไม่มีขึ้นแล้ว
ไม่มีอะไรมา
ไม่มีอะไรแล้ว
เพื่อนเลือดออกหนูตกใจไหม
หนูก็ตกใจหนูก็แบบ ทำยังไงอะแล้วเพื่อนก็
เออ
เหมือนจะร้องแต่ก็ขำ
ใช่
แต่เพื่อนเพื่อนผู้ชายค่ะเพื่อนขำด้วยคือเหมือนร้องแต่เหมือนเขาแบบกลัวอายอะความเป็นผู้ชายอะ
เพื่อนขำด้วยเหรอ
แต่หนึ่งในนั้นมีคนกลัวเลือดนะคะ
ใคร
อืม
ใครใครกดเลือด
พี่โอมค่ะ
ฮะ
ใครพี่โอมเนี่ยเหรอ
โอ้โหเลือดเหรอ
พี่โอ
พี่โอมเดี๋ยวก่อนนะ
เอ้าทำไมมาทำไมมาเล่นเราอ่ะ
เดี๋ยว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 
อะไรวะ
เรื่องยังไม่หมดอีกเหรอ จริง
เขาเคยไปช่วยนางเอก แล้วเห็นเลือดแล้วเขาก็หนีเลยค่ะ
อะไรอ่ะจริงเปล่า
ไม่คือผมเห็นเลือดแล้วผมรู้สึกว่าเออมันแบบขามันอ่อน
พอขาอ่อน
ขาอ่อน
เธอเอาเรื่องเอาเรื่องพี่โอมเข้ามาเขาเสียเนี่ยเธอ
เขาน้อยใจนะคะเขาเล่นเรื่องไหนก็ตายหมดเลยค่ะ
จริงมาเนี่ยจริงมาเนี่ยโอ้
เอ็นดูอ่ะ
เรื่องราวเยอะต้องลามมาในชีวิตพี่พี
คือเรื่องพีพีต่อยต่อยเพื่อนเมื่อกี้นี้ยังไม่เท่าไหร่เลยเรื่องโอมเรื่องเรื่องโอมนี่ทีเด็ดเลย
ซ้อมไปเลยอ่ะ
แปดเห็นบอกว่าของพีพีนี่เข้าวงการตอนแรกนะใหม่ๆนะมีปัญหามากเลยการแสดง
เรื่องแค่นี้เล่นบทแบบนี้ไม่ได้ยังไงคะ
นี่เหรอเล่นบทแบบนี้ไม่ได้ได้ไง
เขาเขาขิงหนูอ่ะ
หนู
เออนะ
หนูเป็นรุ่นน้อง
อ๋อเหรอ
หนูร้องไห้ตลอดเลย
บทเป็นไงลูก
อกหักเสียใจต้องดื่มเหล้า
พ่วงกับบอกแค่นี้เมาพบร้องไห้น้ำตาไหล
เปรี้ยวมากร้องไม่ได้ค่ะ
คืออะไรเปรี้ยวมากร้องไม่ได้
เหล้ามันเปรี้ยวค่ะป้า
เราเปรี้ยวเราเปรี้ยวเราเปรี้ยวอย่างเงี้ยเหรอลูก
เปรี้ยวปากเหรอพี่พี
เป็นไงเป็นไงพี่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 บอกคืออะไรคือเป็นเหล้าปลอมเหรอ
เปรี้ยวปากอยากกินเหรอ
ไม่คือมันเกิดจากการที่ว่าฉากนั้นนะเป็นฉากที่หนูเสียใจอกหักอะไรอย่างนี้
เออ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 
แล้วหนูจำเป็นต้องกินน้ำหนึ่งอย่างบนนั้นแล้วมันเป็นน้ำที่แบบหนูไม่ถูกเลยอะร่างกายหนูไม่ถูกกับน้ำชนิดนี้เลยแต่ด้วยความที่เวลามันจำกัดมากๆมันเป็นซีนสุดท้ายแล้วฝนก็กำลังจะตกแล้วหนูก็ไม่กล้าบอกใครไงเพราะว่าหนูเกรงใจเขาไงเพราะว่า
อ่าอ่า ค่ะ เออนี่ไง
อ๋อเราแพ้ในชีวิตจริงใช่ไหม
อ๋อ
เรา
ชีวิตจริงเราแพ้น้ำนั้น
ใช่ค่ะเหมือนเรากินแล้วมันแบบมันเอื้อออกมาอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อ่ะแล้วแล้วทีเนี้ยพอถึงเวลาหนูก็เลยฟุ๊บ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 ไป
กว่าจะยอมบอกผู้กำกับว่ากินไม่ได้พี่พีพีไม่ใช่เล่นไม่ได้นะคะ
ค่ะ
พี่พีพีอ่ะเขาแพ้รสเปรี้ยว
อ๋อเปรี้ยวคือมันเปรี้ยว
รสชาติมันเปรี้ยวๆด้วยค่ะ
เปรี้ยว
พี่พีพีลองดมกลิ่นตัวพี่ท็อปไหมคะน่าจะได้อารมณ์เหมือนกัน
เปรี้ยวเฮ้ยบุลี่
จับอุ้ยอุ้ยเซลเซล
เฮ้ย โดนแล้วอะ
เซล
เมื่อกี้ยังเรียกพ่ออยู่เลย
เฮ้ย
เหมือนนี่โอมนี่
ฮะ
ในเรื่อง ต้อง ต้องกินไก่เป็นๆ
และลงไปในน้ำ
เนี่ย ลงไปน้ำว่า
โอ้
ลากเรากินเลยนะ
วัน ลงมาจะตา
จนกลายเป็นว่าซีนนั้นอะเหมือนเขาเอาเท่าที่ได้เลยค่ะ
ไม่เวลาเป็นถ่ายละครเนาะเราก็ไม่กล้าบอกเนาะเราก็เกรงใจ
ค่ะ ใช่บางทีเราเกรงใจ
บางอย่างกินไม่ได้ก็ต้องกิน
เวลาแสดงมีอะไรที่แบบเป็นข้อจำกัดของตัวเองไหมคุณแฝด
เอ่อหนูขอให้หนูได้แสดงก็พอค่ะ
อ้าว
นี่
อ้าวโอ
ทำไมอ่ะหนูไม่ได้เป็น้นักแสดงเหรอ
พูด
หนูเป็นนักร้องค่ะ
โอ้
โอ้ย
ยเฮ้ยผมเชื่อนะผมเชื่อนะ
นักร้อง
หนูเป็นนักร้องเหรอ
เฮ้ย
ผมเชื่อนะ
อ่ะแล้วมันทำไมวันนี้หนูไม่ร้องเพลงล่ะ
อ๋อไม่ไม่ร้องอะคะ
เออ
เดี๋ยวกลัวจับได้ค่ะ performance หนูดี
โอ้ย
ไปทางขิงอีกแล้ว
โอ้
นี่กำลังนี่กำลังจับสังเกตดูนะนี่จริงจังอยู่ดูกำลังโฟกัสเรื่องคิ้ว
ทำไม
อ่า
จะมีใครที่คิ้วหนาแบบนี้
อันนี้คิวของพี่พีพีค่ะพี่บูม
นี่ไม่คิวพี่พีพีกับพี่บูม
แล้วคิวเราเป็นยังไงอะคะ
วันนี้หนูไม่เขียนมาเลยค่ะ
อ๋อ
เห็นบอกว่าพีพีวันนี้ที่หนูมามาเป็นแฝดเขาเนี่ยเขานี่กินเก่งมากเลยจริงเปล่า
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินค่ะ
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกิน
โอ้สุภาพจัง
เนี่ยเหรอนี่ก็
นี่กินแล้วเหรอ
ไม่มีใครเคยเชื่อเธอหรอก
ที่กองเรียกว่าเทศบาลค่ะ
ที่กองเรียกเทศบาลเหรอ
พี่ๆกินข้าววันละกี่กล่องคะถ้าไปกอง
มื้อนี้ก็กล่องหนึ่งจริงก็แค่นั้นนะส่วนใหญ่นะ
สาม
อ๋อ
สามกล่องอะ
ผู้ชายก็อย่างมากสอง
มื้อเดียว
อ๋อพี่บูมสามใช่ไหม
ใช่
สามออกกับเช้ากลางวันเย็น
พี่พีพีกินห้าค่ะ
เขาทั้งวันหรือเปล่า
จริงไหมเนี่ย
จริงเหรอ
เธอ
ไม่มื้อเดียวค่ะ
บ้า
มื้อเดียวห้ากล่อง
มือละห้ากล่อง
ไม่แค่นั้นนะคะเขายังเก็บแบบว่าเขาชอบของทอดของที่จิ้มได้เนี่ยเขาจะไปแบบขอจุ๊บของคนอื่นค่ะ บอกบอกพี่ๆบอกเพื่อนๆว่าอันนี้ของทอดเดี๋ยวพีพีจะกินให้เอง
หวังดี
พี่พี
เฮ้ย
จริงอ่ะหนูกินห้ากล่อง
มันมันก็แล้วแต่กองถ้ากองไหนแบบมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเราเราก็อาจจะเติมหน่อยแต่ว่าอาจจะไม่ถึงห้ากล่องเติมหน่อย
เออเออ เติมเดี๋ยวนะ ไอ้คำว่าเติมหน่อยของหนูนี่เติมอะไรบ้างลูก
สมมติว่าเขาให้มาพอชั่นหนึ่งใช่ไหมคะ
เออเออ
อาหารกองมันก็จะมีสามสี่อย่างอ่ะ
กล่องนึงอ่ะกล่องนึงเออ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 
เราก็อาจจะชอบกินแค่อย่างสองอย่างในเนี้ยเราก็กินแต่สองหลุมตรงนี้
เออ
เราเรามันไม่อิ่มไงคะเราก็ไปเอากล่องอื่นมาแล้วก็กินแค่ไอ้สองหลุมนั้นแต่ว่าไอ้ส่วนอื่นอะไม่กิน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปเอากล่องอื่นมา
ค่ะ
อ้าวเป็นกล่องทำไงอ่ะ
นี่เขาเคยต้องพักกองด้วยนะคะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าต้องไปผัดข้าวให้ทีมงานกินเพราะว่าพี่พีพีกินหมด
จริงเหรอ
ทีมงานฝากบอกมาบอกว่าพีพีพอนิดนึง
นี่หนูไม่รู้มาก่อน
อ๋อ
เฮ้ยแต่แต่เขากินเยอะจริงมันมีตอนนั้นที่เราถ่ายที่บ้านอ่ะถ่ายแบบแค่ซ้อมอ่ะกับข้าวมันก็จะหมดแล้วอ่ะคือ
เดี๋ยวก่อนซ้อมกินทำไมเพื่อ
ยังไม่ได้
อร่อยหยุดไม่ได้แล้วมันก็ไปต่อไปต่อ
เวลาบูมอะบูมถ่ายละครกับพีพีบูมเปิดอาหารหลุมบูมมา
เออ
กับข้าวหายไปไหนวะ
ค่ะ
บูมกล่องเธอมีอันนั้นด้วยเหรอทำไมกล่องเราไม่มีอ่ะ
แล้วที่หนูเหลือคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไร
ข้าวสวยกับน้ำปลาพริก คือหนูงงมากว่าเอ้าทีมงาน
พี่บูมยังเหลือนะคะแต่วันนี้พี่ท็อปไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลยน้องไม่เหลืออะไรเลย
โดนอีกแล้ว
พี่พีพีเก็บไปแล้วค่ะ
จริงป่ะ
ว่าแล้ว
จริงป่ะเนี่ย
อ๋อ
ปก
จริงป่ะเธอกินของเขา
อย่างนี้
ปกติ
เหรอ
นี่เอง
ปกติแล้วในห้องแต่งตัวใช่ไหมครับเขาจะมีผลไม้มีขนมก็จะแปะชื่อเอาไว้
ครับ ครับ อ๋อใช่ใช่
วันนี้ผมเดินมา
เป็นไง
ไม่เหลือชื่อผม
ไม่มีจริงๆหนูเห็นเป็นกล่องเหลือๆแล้วก็เศษถั่วที่แกะเปลือกแล้วเหลือแอปเปิ้ลอีกสองชิ้น
เอ้ย
พี่ยังไม่รู้เลยว่ามีผลไม้ด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า พี่ก็โดนเหมือนกันเหรอครับ
เกี่ยวกับเขาไหมหรืออาหารคาวอย่างเดียว
ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างเลยเหรอตกลงหนูตกลงหนูเอาผลไม้ด้วยเหรอลูก
นั่นไง
เขาเอากลับบ้านค่ะ
เอาพี่ละกลับบ้าน
มะม่วงอ้าว
กลับบ้านด้วย
กลับบ้านเดี๋ยวตกลงดูกลับบ้าน
คือเรียกว่าสมมติเราหยิบมากินแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราหยิบมากินแล้วแล้วมันยังไม่หมดแล้วอ่ะอ้าวแบบพีพีหมดวันพอดีหนูกินไปแล้วหนึ่งชิ้นจะให้หนูวางไว้บนโต๊ะได้ยังไงใครจะมากล้ากินต่อหนู
โอ้ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมไม่ยอม อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
หนูก็ต้องถือกลับไปเลยสิคะ food waste
แล้ว
อ๋อพูดเวส
แล้วไอ้ที่ถือไปมันมีชื่อคนอื่นเอาไปด้วยหรือเปล่า
ก็เขียนว่าท็อปจะลด
มะม่วงเก้าถึงสิบกล่องเลยนะคะ
อันนั้นเอาไปขายป่ะครับลักษณะเอาไปขาย
ไม่ถึงไม่ถึง
เอาเนี่ย เห็นบอกว่ากินกินจัดจนมีปัญหาเรื่องเสื้อผ้าเขาจะมีปัญหาเรื่องเสื้อผ้าได้ไงเธอเธอดูเขาผอมจะตายเห็นมาหุ่นเขาดีเห็นเปล่า
เออผอมขนาดนี้
และแฟนคนละฝาของพี่พี่เธอ เฮ้ย